จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในอีก สิบห้า วันนับจากนี้นะครับ แอดมินขอให้คนที่เปิดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ตั้งจิตตั้งใจ สำรวมจิตให้เป็นสมาธิสักสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะหยิบไพ่ขึ้นมานะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย นับจากวันที่คุณนะครับนะ เปิดเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับนะ ในเวลานับไปอีก สิบห้า วันไม่เกิน สิบห้า วันเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ เรามาดูเหตุการณ์แรกกัน อืม ไพ่ใบแรกไพ่ห้าไม้เท้านะครับนะ ในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับ ก็ขอให้คุณระมัดระวังนิดนึงนะ มันจะมีเหตุขัดข้อง มันจะมีการขัดแย้งนะครับ เกี่ยวกับด้านของความคิด ทัศนคติของคุณแล้วก็ของเพื่อนร่วมงานเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะครับนะ มันทำให้เกิดมีปากมีเสียงขึ้นมา มีการพูดคุยกันไม่เข้าหูอ่ะ อาจจะเกิดถึงขั้นการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นนะครับนะ ในระยะเวลา สิบห้า วันนี้แอดมินขอให้คุณก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด คำเจรจาต่างๆนะครับนะ คำพูดที่ไม่ดีเนี่ย อย่าให้มันหลุดออกมาจากปากนะครับนะ มีอะไรก็ ขอให้ใจเย็นๆนะครับนะ พูดคุยกันด้วยสติปัญญา พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับนะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาคุณไปสู่สถานการณ์ที่ดีได้นะครับ ให้ระมัดระวังในช่วงเนี่ย จากวันที่คุณมาดูคลิปแอดมินนะครับนะ ไป สิบห้า วันนะครับ เพราะแอดมินอธิษฐานจิตเอาไว้นะ มันอาจจะมีเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่เข้าใจกัน เหตุการณ์ที่พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง พูดคุยกันสื่อสารกันผิด อาจจะมีปัญหากันได้นะครับ ในช่วงนี้ก็มันจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับนะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่บอกกล่าวเตือนเอาไว้ให้ระมัดระวังในช่วงนี้นิดนึงนะครับนะ เรามาดูกันอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับนะ ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างดีหรือไม่ดี อ่า Wheel of Fortune ไพ่ กงล้อแห่งโชคชะตาของท่านนะครับนะ ใน สิบห้า วันนี้นะครับ หลังจากที่คุณเปิดมาชมคลิปนี้นะ นะครับ แอดมินมองว่านะครับ คุณจะมีโชคใหญ่นะครับนะ จะมีโชคมีลาภใหญ่ขึ้นมานะครับนะ ไพ่ใบนี้แอดมินถ้าดูเต็มนะครับนะ ในส่วนของ สิบสอง ราศีเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะ เกี่ยวกับทรัพย์มรดกอะไรก็แล้วแต่หรือเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้มาโดยโดยที่คุณไม่ตั้งตัวเหมือนกัน ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ แอดมินมองว่าคุณจะได้ลาภก้อนโต คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันได้คาดฝันขึ้นมาใน สิบห้า วันนี้นะ หรืออาจจะมีการพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์มรดกก็ได้ที่ จากทางญาติผู้ใหญ่นะครับ ที่คุณให้ความเคารพอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณหรือญาติผู้ใหญ่อาม่าอากงอะไรก็ได้นะครับ จะมีการพูดคุยเรื่องเรื่องทรัพย์มรดกที่จะจัดสรรปันส่วนให้แก่คุณในช่วง สิบห้า วันนี้เนี่ยมันจะมีการพูดคุยกันและคุณจะได้รับข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เรื่องมรดกที่คุณจะได้ หรืออีกนัยยะหนึ่งเนี่ยมันจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้เหมือนกันใน สิบห้า วันนี้นะ หลังจากที่คุณได้เปิดมารับชมคลิปของแอดมินแล้วนะครับนะ แอดมินก็ขอภาวนาให้คุณได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์มรดกตกทอด จากทางคุณพ่อคุณแม่จากทางญาติผู้ใหญ่ก็ดี หรือเรื่องเกี่ยวกับการได้เลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ดี ขอให้คุณมีความสุขและสมปรารถนาในหน้าที่การงานนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ